ชื่อสไปเดอร์แมน
เข้ายังไง
ศิษย์ครูแป๋วครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
อ่าซอยนวลจันทร์
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินครับ
อืมแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
มันรู้มัน
มีหลายคนครับ
กับพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ครับ
ของพวกไม่เก่ง
สิบเจ็ดปีครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
ก็จับ
ร้อยหกสิบครับ
กำลังไม่รู้นะ
น้ำหนักเราปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบกิโลครับ
แล้วก็
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มีอะไร
ฝีมือครับ
ถ่ายถ่ายช่องไอ้นั่นเหรอ
แล้ววันนี้เราเจอกับสเตฟาน เคยเจอกันไหม
ไม่รู้
เคเบิลเหรอ
ไม่ครับ
ออกไฟต์แรกเลย และได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับ ใช่จ๋า
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
เยอะเหลือเกิน
วันทุกวันจันทร์น่ะ
มวยฝีมือเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
เริ่มวันที่สอง เออเริ่มวันที่สอง
ชกตามสไตล์
เขาเรียกซอยนวลจันทร์
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ยังเราต่อยมือมานี่ไฟต์ล่าสุดเนี่ย เราเจอใครบ้างยัง ตั้งแต่เปิดโควิด
เจอกับวุฒิใจครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
อ๋อชนะเข้ามาที่นี่ใช่ไหมวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยหนึ่งครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสองครับ
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะ
ครับ
สบายๆ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณสี่สิบห้าไว้ครับ
สี่สิบห้าไฟต์อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ จังหวัดสงขลาครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
สงขลาว่าสำเนียงสำเนียงนี้ต้องสงขลาอย่างสงขลากับ
ฝาก ชาวสงขลาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวตามเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ